สวัสดีสมาชิก ทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านมาครูดาก็หลีกเลี่ยงมาตลอดเนาะที่ไม่ยอมเปิดห้องเพราะว่าต้องนั่งสมาธิเยอะต้องอยู่ในบุญนะคะ แต่เมื่อได้มาเข้ามาช่วยก็จะต้องจัดสรรเวลาให้กับตัวเอง นะคะ แต่ถึงแม้ครูดาไม่ได้มาเปิดกลุ่มช่วยเหลือที่ผ่านมาแต่ครูดาก็ทำวิดีโอให้อยู่หลังไมค์เรื่อยๆนะคะทีนี้ครูดาเห็นแล้วว่าถ้าครูดาไม่มาจัดสรรเดี๋ยวจะช่วยได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็จะเป็นอะไรที่หนักไปสำหรับบางท่าน นะคะน้องอภิชาตินะคะนิสัยกล้าก็คือโค้ชอภิชาตินิสัยกล้าเนาะจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม ดูแลห้องไลน์ห้องนี้ของครูดานะคะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องประชุมต่างๆที่มันมีปัญหาเนี่ยนะคะก็เพราะว่าในห้องไลน์ต่างๆคือเราเนี่ยอยู่ร่วมกันนะคะ มาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ต่างคนต่างจิตต่างใจต่างพ่อต่างแม่เนาะต่างท้องถิ่นเนาะเยอะเลยแต่เรามาเป็นหนึ่งเดียวกันมาอยู่ที่เดียวกัน และบางท่านเนี่ยบัญชีผ่านแล้ว บางท่านก็ยังทีเนี้ยมันจะทำให้ข้อความเนี่ยเยอะไป เพื่อที่จะจัดระเบียบให้ห้องไลน์มีความเป็นระเบียบมากกว่านี้เพราะคือส่วนตัวของครูดาให้รู้เลยนะคะให้ทุกท่านทราบเลยถ้าครูดาอ่านข้อความคือครูดาจะกดไลค์ กดหัวใจ นะคะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะไม่ว่าครูดาจะอยู่ห้องไหนคือคือช่วงนี้ก็มาเจออยู่หลายห้องสี่ห้องเลยจากคนที่แบบแค่ทำให้อยู่หลังไมค์อะนะคะ ก็เลยต้องจัดระเบียบห้องกันนิดหน่อย ครูดานะคะอยากจะขอคือหลายๆท่านนะคะเพราะว่าในที่ในห้องเนี้ยท่านที่เข้าใจ นะคะการ ทำบัญชีให้สำเร็จเนี่ยนะคะ เยอะเลยแล้วก็มีความรู้พื้นฐานของพายน่ะมาเยอะมากแล้วครูดาก็เลยอยากจะขออาสาสมัครอะค่ะโค้ชครูอาสาสมัครเนาะ ให้มาช่วยครูดาจะแบ่งแบบนี้นะคะ ก็คือเริ่มกลุ่มที่หนึ่งมันต้องมีแน่นอนค่ะต่อไปเนี้ยมันต้องมีคนที่เข้ามาเนาะในมาเป็นสมาชิกในห้องไลน์กลุ่มครูดาเนี่ยนะคะห้องไลน์ครูดานะคะ ก็จะมีคนที่เริ่มขุดแล้วใครล่ะ เพราะเขาจะติดต่อใครได้ล่ะก็เนี่ยค่ะ ก็เราก็จะมีโค้ชครูสมมุติว่าน้องนิสารัตน์อะเมื่อกี้เนาะ เออแล้วก็ไลน์ของน้องเขาติดต่อไปเลยหรือส่วนตัวนะคะหรือเนี่ยสมมุติว่าเอ่อฝนอะสมมติว่าครูดานึกนะอะแจงอะแป้ง สมมุตินะคะนี่คือการสมมุติเนาะแล้วเราก็จะเห็นว่าวันวันหนึ่งครูดาพิมพ์บางทีผิดบ้างถูกบ้างงานมันเยอะเพราะงานส่วนตัวเขียนหนังสือนักเรียนอีกโอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะครูดาถึงชอบส่งเสียงก็ด้วยเหตุเนี้ยมันเร็วครูดาขอโค้ชครูจิตอาสานะคะส่ง ความความประสงค์มาที่จะจะช่วยนะคะนะเป็นเป็นบุญมากเลยที่เราได้มาช่วยกัน ก็จะ เนี่ยค่ะถ้าคุณพร้อมคุณมีความถนัดที่จะให้ความรู้ข้อหนึ่งถึงหก อ่ะเราก็มาใส่ชื่อเนาะตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ท่านสมาชิกเนี่ยค่ะที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่ายังค้างอยู่ตรงไหนเนี่ยติดต่อไปได้เลยส่วนตัว นะคะกลุ่มที่สองก็เหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวก็ ส่งชื่อมานะคะอันนี้ครูดาแค่สมมุติเพราะในแต่ละช่วงอ่ะมันมีนะคะ สิ่งสำคัญเทคนิคต่างๆที่สมาชิกต้องเรียนรู้และครูดาเนี่ยอยากจะให้สมาชิกเนี่ยนะคะได้เรียนรู้อย่างกลุ่มใหม่ๆเนี่ย เอ่อกลุ่มใหม่ๆเนี่ยอยากจะให้เขาได้เรียนรู้เบื้องต้นด้วยอะค่ะ ว่า เอ่อ ที่มาและที่ไปของพายเป็นอย่างไรด้วยไม่นั้นเขาไม่มีความรู้อะไรเลยมาแบบงงๆอ่ะแล้วคนที่รู้แล้วก็รู้อ่ะเพราะอยู่นานแล้วเข้าใจแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นครูดาจะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะแยกไฟล์วิดีโอเนี่ยนะคะทั้งช่องของโค้ชเอ่อพอพันธ์แล้วก็ช่องของครูดานะคะแยกให้เป็นสำหรับกลุ่มที่หนึ่ง เบื้องต้นกลุ่มที่สองก็คือมาไกลแล้วแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ครูดาจะแยกให้แบบนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครูดาขอจิตอาสาหน่อยเนาะโค้ชจิตอาสาที่มาช่วยกันนะคะ แล้วทีนี้ ทุกท่านที่มีปัญหาติดอยู่ตรงไหนก็จะแบบเลือกโค้ชได้เลยนะคะเลือกโค้ชได้เลยเมื่อได้รายละเอียดแล้วเนี่ยครูดาจะมาวางเนี่ยนะคะบ่อยๆวางว่าใครดูแลตรงไหน ส่วนไหนอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มันก็จะทำให้งานเนี่ย ในห้องเนี่ยไม่ แตกกระจายผู้ดูแลห้องก็จะเป็นโค้ชอภิชาตินะคะโค้ชอภิชาติก็ จะเข้าไป standby ให้ทั้งสองกลุ่มได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ถ้าอภิชาติทำไม่ได้ตอนนั้นนะครูดาจะเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พวกเราแบบเข้าใจเนาะทำทำแบบนี้ก่อนอะครูดาอาจจะใช้ภาษาพูดแบบสบายๆเพราะในที่นี้มีทั้งลุงป้าน้าอาครูดาก็ขอใช้ชื่อแทนอ่าแทนชื่อตัวเองครูดานะแล้วก็คุยกันแบบสบายๆนะคะ เอ่อส่วนตัวครูดาเองคือตอนนี้เขาพร้อมนะคะ ที่จะเข้ามา เข้ามานั่งสมาธิกัน สมาธิเป็นศาสนาสากลของโลก ไม่ว่าศาสนาไหนชนชนชั้นไหนเผ่าไหนเรานั่งสมาธิรวมใจนะคะ ไปไว้ที่ศูนย์กลางกาย แหล่งเดียวกันที่เดียวกันปัญหาต่างๆในโลกใบนี้ที่มันเกิดขึ้นก็มาจากเนี่ยค่ะคนใจไม่หยุดพอใจไม่หยุดเนี่ยก็จะทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์เกิดปัญหาเยอะแยะไปหมดครูดาก็เลยอยากจะ เรียนเชิญทุกท่านมานั่งสมาธิ ร่วมกัน ในวันพุธนะคะ เพราะว่าโค้ชพอพันเนี่ยจะเปิดห้องวันอังคารกับเสาร์ครูดาอยากให้ทุกท่านไปนะคะ พุธกับศุกร์อ่ะสองวันเนี้ยค่ะ เอ่อ เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่เมืองไทย ถึง ยี่สิบ สามสิบ แค่นี้ค่ะก่อนนอนหากทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นนะคะในตัวครูดาที่จะเป็นตัวกระจายคลื่นของธาตุธรรมและพลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้ของจักรวาลได้ ก็เข้ามามารับพลังงานมาจูนคลื่นให้มาจูนช่องนะคะมาจูนช่องให้เป็นคลื่นเดียวสถานีเดียวกันกับธาตุธรรมนะคะครูดาก็เป็นแค่ทางผ่านให้พวกท่านเนี่ยส่งกระแสบุญไปให้กับทุกๆท่าน เมื่อผู้ทุกๆท่านได้นั่งกับครูดาแล้วอาทิตย์หนึ่งสองวันเนาะวันอื่นๆที่เหลือก็ไปนั่งเองทำเองนะคะ